นะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของหุ้นแม่ แม่เปลี่ยนแปลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลูกเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ DW ลักษณะใดที่มี effective gearing สูงๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น at the money หรือ out of the money แล้วก็อาจจะมี big lot คืออะไร ตรงนี้ก็สามารถ big lot กับ KGI ได้นะคะ DW ก็สามารถทำได้ก็คือ หนึ่ง ล้านหุ้นหรือ สาม ล้านบาท ค่ะ ไม่แน่ใจตรงนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ราคาปิดกับราคาเปิดอะ ซื้อแล้วมันไม่ตรง
ราคาปิดกับราคาเปิด ของเราเหรอคะ
ใช่
โดยปกติมันจะตามหุ้นแม่นะคะ นอกจากไม่มีรายการที่แมทช์จริงๆ หมายถึงว่านักลงทุนตั้งไว้ และราคาแมทช์ไม่ตรง
ราคาปิดกับราคาเปิดค่ะ
ค่ะ
อย่างตัวแม่ยังไม่รู้มันจะปิดเท่าไหร่เนี้ย ของคุณมันจะเวอร์เวอร์หรือไม่ก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ยหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ใกล้เคียงอยู่แล้ว
โดยส่วนใหญ่เราจะให้ราคาปิดหรือไม่ราคาเปิดก็ตามทั้งสองอย่างนะคะ ใกล้เคียงกับตัวหุ้นแม่ค่ะ หรือบาง
ในเมื่อในเมื่อเวลาตลาดเปิดอ่ะคุณยัง delay เลยไงคะเวลาเปิดคุณยัง delay เลยแล้วเวลา แล้วเวลาตลาด เอ ที โอ เอ ที ซี เนี่ยคุณก็แต่ว่าคุณเห็นเป้านะ เอ ที โอ และ เอ ที ซี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็คือดูราคา เอ ที โอ หรือ เอ ที ซี ของหุ้นแม่ แล้วก็พยายามที่จะเปิดหรือพยายามที่จะปิดตาม เอ ที ซี ของหุ้นแม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็จะราคาคุณจะโชว์ทีหลังเขาเพราะว่าหุ้นแม่ต้องปิดเสร็จแล้วคุณถึงจะเห็นราคาแม่
ใช่ค่ะ แต่โดยปกติเนี่ยมันก็จะปิดพร้อมๆกันใช่ไหมคะ เราก็พยายามปิดที่ เอ ที ซี แบบนี้ค่ะ ดูว่า เอ ที ซี หุ้นแม่จะปิดที่เท่าไหร่ ตัวลูกก็จะปิดที่เท่านั้น
แล้วมันเหมือนกับฟิวเจอร์ไหม
หมายถึง
ถ้าเทียบไอ้เนี่ยกับฟิวเจอร์นี่มันเหมือน
ค่ะ ต้องดูในส่วนของอัตราทดอะค่ะ ตัวเนี้ยอัตราทดก็จะสูงกว่า แล้วก็มันก็จะมีอายุของมันนะคะ
ถ้าฟิวเจอร์เขาก็มีอายุเหมือนกัน
แต่ฟิวเจอร์นี่จะเป็นรอบถูกไหมคะ ค่ะ แต่ตรงเนี้ยเราก็จะแต่ละตัวอายุก็จะไม่เท่ากัน บางตัวเนี่ยอาจจะอายุยาวหน่อย สักเก้าเดือน หรือบางตัวอาจจะอายุประมาณหกเดือน แล้วแต่
อยากให้อยากให้โชว์วิธีสมมติว่าเราจะซื้อตัวไทยเนี่ยแล้วเข้าไปในเว็บไซต์อะค่ะแล้วเข้าไปหาคุณสมบัติแบบเมื่อกี้เนี้ยต้องเช็คยังไงอะคะ
ค่ะ อันนี้ขอ เป็นตรงนี้ได้ไหมคะ สมมุติว่าเออนักลงทุนสนใจตัวไทย สิบสาม ซี ดี นะคะ ก็เข้าไปเลยตรงเว็บไซต์ thaiwarrant ดอท คอม แล้วก็อาจจะใส่ตัว symbol นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ นะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมาตามนี้ จะเห็นว่าเราก็จะมีโชว์ว่าราคาปิด ราคาล่าสุดของตัวลูกเป็นยังไง ตัวแม่เป็นยังไง เทียบกันนะคะ แล้วก็จะมี indicator ต่างๆ อย่างเช่น Implied Vol ตอนนี้ทาง KGI ขายอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างสมมติตัว B สี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง นะคะ Effective Gearing อยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือ สี่จุดศูนย์หนึ่ง Intrinsic Value อยู่ที่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสามหนึ่งสองห้า Intrinsic Value ก็คือมูลค่าที่แท้จริง หมายความว่าถ้าเกิดไทยอย่างในตัวอย่างเนี่ย ไทยราคาล่าสุดคือ สามสิบห้า บาท ถูกไหมคะ ถ้าพอครบกำหนดอายุไทย สามสิบห้า บาท ลูกจะมีมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างในตัวอย่างก็คือประมาณ สามสิบเอ็ด ตังค์ อันนี้คือ intrinsic value ถัดมาเนี่ย มาดูในส่วนของ premium นะคะ premium เนี่ยก็คือ สี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ premium แล้วก็ตัว delta delta เนี้ยนักลงทุนอาจจะไม่ต้องดูมากนัก เพราะมันเป็นส่วนผสมของ effective gearing ไปแล้ว นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย moneyness ก็คือเป็นความ in the money ถ้า in the money ตรงนี้ก็คือ in อยู่ สิบหกจุดหกเจ็ด
Implied vol ปกติคือเท่าไหร่อะคะหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่หุ้นอ้างอิง ถ้าหุ้นอ้างอิงที่ไม่ค่อยเหวี่ยง Implied Vol ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ แต่ถ้าเหวี่ยงเหวี่ยงเนี่ยอาจจะถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็เป็นไปได้
แล้วมีนักลงทุนที่มาทำการบ้านแบบนี้ก่อนซื้อจริงๆเหรอคะ
ก็
มันยากกว่าอ่านงบไหมคะ
คือ ถามว่ามีคนทำไหม ก็มีคนทำนะคะ เขาก็จะถามว่า Implied Vol ตัวเนี้ยขายอยู่ที่เท่าไหร่ จะเทียบเลยว่า list ออกมาหมดเลยว่าสมมตินักลงทุนสนใจ True มีกี่ issuer ที่ออก True นะคะ เขาก็จะดูว่า เอ๊ะ แต่ละตัวเนี่ย effective gearing อยู่ที่เท่าไหร่ และ issuer แต่ละ issuer เนี่ยขาย implied vol อยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนที่เขาจะเล่นเนี่ย เขาก็จะมาเทียบดูก่อน เพราะว่าต้องเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ย คนที่ออก DW เนี่ยค่อนข้างเยอะ เราจะเลือกจากอะไรได้ จะดูได้ยังไงว่ามันถูกหรือแพง ก็ต้องดูจาก implied vol แต่ implied vol ที่ถูกที่สุด ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นตัวที่ดีที่สุด ถูกไหมคะ เพราะว่าถูกมันก็อาจจะถูกกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องดูจากประสบการณ์ของ issuer ด้วย คือ implied vol ที่ไม่แพง แล้วก็คงที่
โทษนะฮะ อย่างในในตารางอันนี้นะฮะที่ว่า ราคาเสนอซื้อเสนอขายเนี่ยเป็นราคาที่ bid offer ของทาง issuer ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะไม่ตรงกับในกระดานหรือเปล่า
อันนี้เป็นตอนปิดอะค่ะ
อ๋อเป็นเฉพาะตอนปิด
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าระหว่างวันล่ะ
ระหว่างต้องต้องบอกว่าตรงเนี้ยเราไม่มีโชว์ข้อมูลเรียลไทม์เป็นราคาปิด ถ้าระหว่างวันเนี่ยนักลงทุนสามารถดู bid offer ในกระดานได้เลย ตรงนั้นเนี่ยจะมีในส่วนของที่ Market Maker ตั้ง bid หรือ offer ไว้ นะคะ ซึ่ง bid offer ตรงนั้นเนี่ยจะสะท้อนราคาที่ตรงกับ bid offer ของหุ้นแม่อยู่
เออมันเป็นไปได้ป่ะฮะว่า bid offer นั้นอาจจะมาจากผู้เล่นในในตลาด
เป็นไปได้ค่ะอะ อย่างในตัวอย่างของการบินไทยเมื่อสักครู่นะคะ อย่างสมมติ เก้าสิบสาม ตังเป็น เก้าสิบหก ตัง step ของ Market Maker เนี่ย เราจะวาง bid ไว้ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็ขายเนี่ยที่ เก้าสิบหก แต่ถามว่าเราเอาเปรียบนักลงทุนไหม เราไม่ได้เอาเปรียบนักลงทุน เพราะว่าถ้านักลงทุนจะขายที่ เก้าสิบหก เราก็รับซื้อ ถ้าเกิดหุ้นแม่พลิก อันนั้นคือราคาจริงๆ แต่ถ้าเกิดมีนักลงทุนเข้ามาตั้ง bid ที่ เก้าสิบสี่ หรือ เก้าสิบห้า ตรงนั้นก็คือเป็นส่วนของ bid offer ที่นักลงทุนผสมอยู่
แล้วอันนั้นเอ่อ issuer จะขายให้ป่ะ ไม่ขายใช่ไหม
ก็ โดยส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนซื้อขายกันเอง
อ๋อมันต่างฝ่ายที่ที่ offer อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋องี้เราก็ต้องคิดจากเอ effective gearing เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
โดยดู offer ของ market maker ว่า bid เนี่ยมีโอกาสที่เป็นของนักลงทุนในตลาดหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ offer น่าจะเป็นของ market maker ถูกไหมครับ
ก็อาจจะไม่ได้เสมอไป เพราะว่าอาจจะมี offer ของนักลงทุนคนอื่นเนี่ยมากั้นของ Market Maker ก็ได้ อย่างสมมติมีนักลงทุนมองว่าอยากจะขายแค่ เก้าสิบห้า ก่อน ก็อาจจะเป็นของนักลงทุนท่านอื่นถูกไหมคะ แต่เราก็จะตั้งไว้ที่ เก้าสิบหก
แล้วมันจะกินของใครก่อนนะคะของของผู้ออกมันเป็น robot แต่ของ ลูกค้าพอเข้าไปมันจะต้องไปต่อคิวจาก robot หรือว่ามันไปแซงคิว robot อะคะ
คือ โดยปกติอะนะคะ มันก็จะเป็น step ที่ไล่กันเข้ามาค่ะ สมมติมี Market Maker ก่อน ของลูกค้าก็จะต่อคิวถูกไหมคะ แต่บางทีเนี่ย ถ้าสมมติเกิดหุ้นแม่พลิก ตัวลูกมันก็จะพลิกตาม ก็จะกินของนักลงทุนด้วย
แล้วประโยชน์ของ DW นอกจาก effective gearing ที่ได้เยอะกว่าแล้วมันมีด้าน ที่ช่วยให้นักลงทุนได้ใช้ ในการบริหารอะไรได้
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือ การทำกำไรมันค่อนข้างเยอะกว่าใช่ไหมคะแล้วมันก็ใช้เงินค่อนข้างต่ำ อย่าง DW ตัวหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเทรดกันไม่เกินหนึ่งบาท เงินลงทุนน้อยอะค่ะ
แต่มันก็ต้องซื้อจำนวนเยอะๆอยู่ดีใช่ไหม
ก็ คือ การที่ซื้อจำนวนเยอะๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เหมือนซื้อหุ้นแม่ที่เยอะขึ้น นะคะขึ้นอยู่กับว่านักลงทุน เหมือนซื้อหุ้นนะคะแล้วแต่เลยว่ามองว่าผลกำไรหรือความเสี่ยงที่รับได้ของบนหุ้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราก็จัดสรรเงินมาซื้อตัว DW ค่ะอันนี้ อืมก็ถ้าสมมุติเกิดนักลงทุนมีคำถามเพิ่มเติมอะนะคะก็สามารถโทรมาที่ฝ่ายได้นะคะธุรกิจตราสารอนุพันธ์ ก็เบอร์ ศูนย์สองนะคะหกห้าแปด แปดค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงนะแล้วตัวเนี้ย DW กับ Warrant ที่บริษัทเขาออกเองนี่เหมือนกัน
เอ่อต้องบอกว่าถ้าเป็นตัว DW เนี่ยเวลา settle นะคะหรือตอนจบเนี่ยเราจะชำระเป็นเงินสด แต่ว่าถ้าเป็นของบริษัทผู้ออกสมมติเบแล้วเป็นเบวอแบบนี้ใช่ไหมคะอันนั้นก็คืออาจจะได้เป็นหุ้นแล้วก็ความเสี่ยงความเสี่ยงเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ออก ถูกไหมคะถ้าเป็น DW ก็คือขึ้นอยู่กับผู้ออก DW คนนั้น ซึ่งการที่จะออก DW ได้สมมติเป็น KGI เป็นคนออกหนึ่งเนี่ยต้องดู credit rating ต้องดูเงินทุนของบริษัทอันนี้ก็คือความเสี่ยง
แล้วแล้ว ความเสี่ยงของ DW เนี่ย นอกจากดูคือคือทางทางผู้ออกจะเป็นคนดูว่าหุ้นอ้างอิงเป็นยังไงยังไงแล้วก็ใส่เข้ามา
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงบางทีเนี่ย หุ้นแต่ละตัวค่ะมันก็จะมี warrant ไม่ได้ครบทุกตัวแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะออกครบ ทั้งเซ็ตห้าสิบอะนะคะหุ้นในเซ็ตห้าสิบเราก็พยายามที่จะออกให้ครบเพื่อที่ให้นักลงทุนเนี่ยสามารถมีทางเลือกในการลงทุนแต่ถ้าเซ็ตห้าสิบตัวใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี warrant
โทษครับ KGI ทำ Market Maker ของ Single Stock Future ป่ะครับ
จะเป็นอีกส่วนหนึ่งอะค่ะ
อ๋อจะมีทำ
ใช่ค่ะ
ถามเรื่องค่าพรีเมียมอะค่ะคือหมายถึงว่าถ้ามองว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยตัวลูกก็จะขึ้นไปเยอะกว่า
ค่ะ
step ที่บอกเมื่อกี้ด้วยใช่ไหม
คือพรีเมียมเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นการที่เหมือนอัตราทดอะค่ะ ตัวที่การดูว่าตัวลูกจะขึ้นไปเยอะไหมเนี่ย จะดูที่ effective gearing แต่ตัวพรีเมียมเนี่ย ส่วนใหญ่นักลงทุนจะดูว่า ราคาแม่อยู่ที่เท่าไหร่ ถึงจะคุ้มทุน
อ๋อคำว่าพรีเมียมไม่ได้แปลแบบนั้น
ใช่
ในที่นี้
ค่ะ อย่างสมมุตินะคะ ตัวพรีเมียมคำนวณแบบนี้นะคะ สมมุติว่าราคาแม่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสองห้า บาท อันนี้คือตัว บี เจ ซี นะคะ ก็จะมีนักลงทุนหลายๆคนเนี่ย เวลาคิดพรีเมียมก็คือเอาตัวราคาตัวลูก คูณด้วย conversion หรืออัตราการใช้สิทธิ์ สมมุติอันนี้คือ สิบหกต่อหนึ่ง ใช่ไหมคะ เอา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง คูณด้วย สิบหก แล้วก็บวกกลับไปกับราคาใช้สิทธิ์อีก หกสิบเจ็ด บาท เขาก็จะบอกว่า โอ้โห บี เจ ซี ต้องขึ้นไปที่ เก้าสิบสี่ บาท เขาถึงจะคุ้มทุน ถูกไหมคะ เพราะว่าการที่ขึ้นไป เก้าสิบสี่ ออกมาเนี่ย ถ้าลบราคาใช้สิทธิ์นะคะ หารด้วย conversion ลูกค้าจะได้กลับไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง อันนี้คือ คือเปอร์เซ็นต์ของพรีเมียม แต่พรีเมียมเนี่ยจะไม่ได้บอกอัตราทด พรีเมียมจะบอกว่าอายุมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อายุยิ่งเยอะ พรีเมียมก็จะยิ่งแพง นะคะ ยิ่งถ้าสมมติมันเป็น at หรือเป็น out พรีเมียมก็จะแพงกว่าถ้าเป็น in ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูว่าลูกจะขึ้นเยอะๆไหม ต้องดูที่ gearing จะไม่ได้ดูที่พรีเมียมอะค่ะ พอถ้าจะดูที่พรีเมียมเนี่ย คือมองว่าจะถือวันเนี้ย และถือจนครบกำหนดอายุเลย จะไม่มีการขายออกมา อันนั้นน่ะนักลงทุนดูที่พรีเมียมได้ ค่ะ
แต่มันก็ถือจนถ้าตั้งใจตั้งแต่แรกว่าจะถือจนหมดอายุมันก็ถือไม่ได้เพราะระหว่างทางเนี่ยจะไปเจอ Implied O ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ วันหมดอายุอายุที่เหลือน้อยลงอีก อย่างที่บอกว่าพอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วบางทีมัน ตัวแม่กลับมาที่เดิมตัวลูกไม่กลับมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆคิดอีกละค่ะ
ค่ะ ค่อยๆอะไรนะคะ
ต้องค่อยๆคิดพอพอวันนี้คิดแบบนี้พอวันต่อไปมันก็ต้องเอาปัจจัยนั้นมาคิดต่อ
ต้องบอกนิดนึงว่า Implied Vol ของเจ้าที่ Active ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ย Implied Vol ขออนุญาตสมมติตัดทิ้งไปก่อน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรารู้แล้วว่าเจ้าเนี้ยเราเขาขายอยู่ที่ประมาณนี้ ส่วนใหญ่เวลาผ่านไปเขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยน ถูกไหมคะ แล้วก็จะมีเรื่อง time time เข้ามาเกี่ยวเนี่ย คือว่าถ้าถือจนยาวๆ จะมีเรื่อง time ที่ลดลงเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเรามองว่าหุ้นแม่เนี่ย เทรนมันดี และมีโอกาสที่จะขึ้น ตัว time ตรงนั้นเนี่ยคือหนึ่งตังอ่ะมันค่อนข้างน้อย เพราะว่าสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งลดลงหนึ่งตังใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ค่อยมีผล แล้วก็โดยปกติพฤติกรรมของคนที่เล่นตัว derivative warrant หรือตัว DW อะค่ะ เขาจะเล่นเป็นอายุสั้นๆ สมมติอาทิตย์สองอาทิตย์ จะไม่ได้ถือจนแบบครบหกเดือน แล้วก็มีการใช้สิทธิ์ออกมา
ถ้าเกิดว่าต้องการจะถืออย่างนั้นเลยอะครับแบบหกเดือนอย่างเงี้ยครับ โดยที่ตอนนี้ บี เจ ซี แปดแปดยี่ห้าใช่ไหมครับ มีอัตราพรีเมียม หกเปอร์เซ็นต์กว่า ก็เท่ากับว่าต้องรอให้เป็น เก้าสิบสี่ ถึงจะคุ้มทุน
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วสมมติว่าเอ่อ บี เจ ซี ขึ้นไป เก้าสิบสี่ หลังจากที่ซื้อ warrant ประมาณ สอง อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ แล้วเราถือต่อ หก เดือนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ warrant จะกลายเป็นศูนย์บาท แล้ว
ไม่อืม
แล้วแล้วลูกเอ่อผู้ลงทุนก็คือจะไม่ได้อะไรกลับมาอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ ขอเพิ่มนิดนึงอะนะคะ สมมุติว่าตอนที่เราซื้อเนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ถูกไหมคะ ตรงนี้ถามว่าเอ่อราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติว่าราคาใช้สิทธิ์ของตัวนี้คือ หกสิบเจ็ด บาท ถูกไหมคะ ตรงนี้คือราคาใช้สิทธิ์ อย่างที่ถามไว้ว่าถ้าเกิดราคาตลาดเนี่ยไปปิดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ตัวนี้นักลงทุนจะได้กลับไปเท่าไหร่ ถูกปะ ก็จะเป็นเอา เก้าสิบสี่ ลบด้วย หกสิบเจ็ด ออกมา สมมุติอยู่ที่ สามสิบ บาทอย่างนี้นะคะ แล้วก็หารด้วย conversion ก็คือ สิบหก สมมุติได้กลับออกมาคือแบบบาทแปดสิบ อันนี้คือเงินที่ได้นักลงทุนได้กลับไป จะไม่กลายเป็นศูนย์ จะกลายเป็นศูนย์ก็คือต่อเมื่อราคา บี เจ ซี ต่ำกว่า หกสิบเจ็ด ถือไว้เนี่ยจะกลายเป็นศูนย์ แต่ถ้ามากกว่า หกสิบเจ็ด เนี่ยจะได้ส่วนต่างกลับไป
แล้วก็คูณจำนวน derivative warrant ที่อยู่ในพอร์ต
ใช่ สมมุติว่าเราถืออยู่แสนหุ้น เราก็เอาตัวบาทแปดสิบคูณแสนก็ได้กลับไปแสนแปด แต่ถ้าสมมุติว่าถือไว้แบบนั้นจริงๆนะคะ แนะนำให้ถือให้ถือและขายในกระดาน สมมุติว่าวันสุดท้ายเป็นวันนี้ เราก็ขายทิ้งออกไปก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทั้งแสนแปดใช่ต้องรวมเป็นรายได้ สมมุติว่าเรามีฐานภาษีอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็โดน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บนแสนแปด ทางทางสรรพากรเขาไม่สนใจนะคะ ว่าเราซื้อมาอยู่ที่แบบบาทเจ็ดสิบ กำไรเราอยู่แค่คือสิบตังค์ตรงนั้น ถูกไหมคะ ความจริงเนี่ยเขาต้องคิดอยู่บนหมื่นนึง แต่เขามองเขาไม่รู้ว่าเราซื้อมาอยู่ที่เท่าไหร่ เขาก็เลยต้องคิดบนยอดทั้งหมด ก็เลยแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยขายในกระดาน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่เราทำมานะคะ จะไม่ค่อยมีคนถือจนใช้สิทธิ์ เพราะเขารู้ว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องของภาษีอยู่ด้วย
แล้วคนที่ซื้อในกระดานวันสุดท้ายเนี่ยครับเป็นทาง KGI สมมติเบอร์สิบสามเนี่ยครับเป็นทาง KGI ซื้อไปโดย robot หรือว่านักลงทุนก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็อาจจะมีนักลงทุนก็ได้ หรือส่วนใหญ่ทาง Market Maker เราเนี่ย เราจะตั้งรับ สมมุติว่าราคามันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถ้านักลงทุนถือไว้ จะได้เงินสดส่วนต่างที่บาทแปดสิบตังค์ เราก็จะพยายามตั้งรับไว้ที่บาทแปดสิบตังค์ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถขายออกมาได้ ค่ะ อันนี้ก็คือถือเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งอะนะคะในการลงทุน ก็ถ้านักลงทุนมีข้อสงสัยอะไรก็ลองโทรมาสอบถามกันได้อะนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ